กระแต ศุภักษรสาดเซ็กซี่ผ่านซีทรูยาวคลุมเข่า แต่แหวกอกอึ๋มโชว์แซ่บใจสั่น กระแต ศุภักษร ดาราสาวสวยออกมาอวดเซ็กซี่ผ่านซีทรูยาวคลุมเข่า แต่แหวกอกอึ๋มโชว์แซ่บใจสั่นงานนี้คนแห่ไลค์พร้อมชมไม่มีหยุด ไม่ได้ออกมาอวดเซ็กซี่นานมากๆแล้วสำหรับดาราดังกระแต ศุภักษรชัยมงคล ที่ก่อนหน้านี้ได้จัดเป็นอีกหนึ่งสาวแซ่บของวงการที่มักจะออกมาอวดความแซ่บให้เห็นกันบ่อยๆ แต่พอแต่งงานไปและมีลูกเธอก็ไม่ค่อยได้ออกมาอวดเท่าไหร่นักทำให้หลายคนที่หลงรักลุคปังๆของเธอพากันถามไถ่หาตลอดเมื่อมีโอกาส ล่าสุดสาวกระแตได้ไม่อยากให้ใครผิดหวังด้วยการไปพักผ่อนและไม่พลาดหยิบบิกินี่สีขาวสะอาดตาไปใส่ด้วย เพราะกลัวว่าจะโป๊เกินไป สาวกระแตเลยหยิบชุดซีทรูลายตาข่ายสีขาวยาวคลุมเข่าไปใส่ด้วย ซึ่งก็บอกเลยว่าไม่ได้ทำให้ความเซ็กซี่ของเธอลดลง เพราะชุดดังกล่าวเผยอกกว้างคว้านลึกทำให้เห็นความเซ็กซี่ของเธอชัดเจน โดยสาวกระแตลงรูปไปและคลิปได้ไม่นาน แฟนๆที่มอนิเตอร์เธออยู่ก็พากันมากดไลค์และมอบกำลังใจให้อย่างมากมาย บ้างก็บอกว่าสวยมากรักมากทำไมเลิศจัง บ้างก็บอกว่าทำไมหุ่นดีขนาดนี้ขนาดมีลูกแล้วนะ บ้างก็บอกว่าสวยมากชอบกระแตมานานแล้วด้วย